สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี ยามเย็นพี่น้องยามค่ำนะครับผม วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม หัวตะยกน้ำขึ้นรถแล้วพี่น้องนะครับ พรุ่งนี้นะครับผม จะนำน้ำนะครับผมไปถวายปู่เจ็ดสองนะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมสาธุบุญกับเจใจ นะครับเพิ่นฝากถวายน้ำนะครับผมอันนี้สามสิบแพ็คนะครับจะเดินทาง ไปถวายปู่เจ็ดสองพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้อง <laughs> พาไปรับชมเมนูตอนเย็นพี่น้องเจอกันตอนเย็นกับเจลอตเตอรี่หรือเจนาแร่ นะครับ อ่าเมื่อนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะลงชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับบนอย่างเดียวของบ่าวเฒ่า นะครับ คืนนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะจุดธูปพี่น้องเป็นคืนวันพระ เดี๋ยวจึงรอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับงวดที่ผ่านมานะครับจุดธูปได้สองแปด สองแปดสามครับ อ่าสองแปดตรงๆนะครับบ่าวเฒ่าตัดให้ท่านผู้ชมกับสองแปดตรงๆรอเบิง นะครับเลขธูปจะตรงกับเลขมักบ่พี่น้อง นะครับผม อ่าเดี๋ยวคืนนี้นะครับคืนวันพระ บ่าวเฒ่าพึ่งขึ้นน้ำถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัยนะครับขึ้นแล้วนะครับผมขึ้นถวายแล้วนะครับเอาไปบ้านเจลอตเตอรี่น้ำกัน นะครับ เจอกันทุกเย็นพี่น้อง นะครับผม พึ่งกลับเข้ามาคำๆนะครับผม พี่สาวกับคุณละ ย่องผา <laughs> ได้ยังกินแรง ยังได้ยังกินแรง หมู <laughs> ได้หมู อาหารแกงแกะพี่น้องแกงถุง <laughs> อ่าท่านผู้ชมบรรยากาศย่ำคำบ้านเฮา อันนี้ก็บ้านพี่สาวนะครับเพิ่นจะมาวันที่สิบเดือนหน้า นะครับ อ่าพูดนะเจลอตเตอรี่ครัวนอกบ้านบ่มาเนี่ย นะครับผม
ค่ะ ครัวนอกบ้าน
อ่าปู่เสรีรอพรุ่งนี้นะครับนี่ละผู้เพิ่นไปหาปู่อยู่นี่ละ เพิ่นจะไปพรุ่งนี้อ้าวไฟเฮาคือบ่เปิดเนี่ยคือมืด คือมืดแต่ละท่านผู้ชม นะครับอยู่แบบมืดๆบ่ นะ กล้วย กล้วย ไอ้กล้วย
แม่หมูเสียบแม่เตอ
เสียบไฟแล้วบ่เจ้
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
อ่าเพราะว่าไฟเฮา ได้มาเลยพี่น้อง นะครับ <laughs>
เจ๊กัน
พาดมือนี้แม่เจ้
ว่าจะเข้าบ้านฮะ
เสียไหม คือไล่ดอก
สงกรานต์
สงกรานต์
จะเสือออกกีฬาสีละลาย
อ่าเจแล้วเอาเจเอาสวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจลอตเตอรี่หรือเจ
สวัสดีค่ะหน้าแรก
เจกิ๊บเก๋หรือเจนั่นแล้วสัน <laughs> เอาเจอกันที่เก่าพี่น้องนะครับคุย
ทำไมมันเป็นตะอ่อนแท้
อันนี้เจ
เนี่ย
มื้อนี้แม่หมูเพิ่นว่าเออเพิ่นว่าเอาหน่อไม้ไปซุปว่าซั่น
เจ้าเก่าบ่
เออบ่าวเฒ่าก็เลยได้ปลาทูมาเบิ่งผักพี่น้องเสร็จแล้วเจปลาทูพูดอะเบิ่งปลาทูให้เจ้าเบิ่งในอยพุ่นเจ
เจ๊ล่างแล้วเจ๊ล่างไว้เป็นระเบียบแล้ว ใช่ล่ะ
นะ ปลาทู
เจ๊ว่าเทียนทอดปลาเด้ที่จริงค่ะบ้าวเถาบอนซื้อ
ปลาไว้ก่อน
ปลาไว้ก่อน
เจพ่อปลานิ่นกินดูแหละพี่น้อง <laughs> โอ้
ตั้งเข่งร้อยเห็นบ่นี่
มื้อนี้ขึ้นหน้าสดใสเถอะ
เอ้ย
อย่าเรียกนะครับ เอฟ ซี อย่าเรียกเจนะครับอย่าพิมพ์มาว่าเจน่ะแหละบอบวาได้อพี่น้องเด้อ
น้อมรับค่ะน้อมรับคนบ้านๆ
นะ <laughs> เออ ปลาปลาทูมีแต่ตัวซ้ำนี่ไหมเจตัวบ่ใหญ่มื้อนี่
พอดีปนพอดีปน
เออ ปนจะ
ฮะ
บ่ปนหมดก็ได้เด้อเจปิ้ง
ปนแบบคุยๆได้ไหมเป็นผงๆไหม
เออจักหน่อย พอได้นะเออแก้มผักพี่น้อง เบิ่งผัก
วิหน่อยไม่ไร
ผมกินมื้อคืนนี่ไหมเจมันรสแซ่บ
แซ่บ
ไอ้ผักไอ้ดอกกระเจียวกระเจียวยังกระเจ
ดอกกระเจียวบ้าน
กระเจียวบ้านเจหยิบขึ้นมา เอฟ ซี มันมึงเนี่ย กำเป็นเอาเป็นกำมั้งละเจหยิบเป็นกำขึ้นมาเลย
บ่ ย่านมันบ่เป็นระเบียบ
ว่าเป็นหยังครับเออบ้านบ้านเฮา กระเจียวบ้านงามๆพี่น้อง สะอ่อนตะผักบ้านเฮาดอกเนาะอืม
ของบ้านเฮาดินี่เบาเถ่า
เออ กระเจียวบ้าน
กระเจียวบ้าน
หวานกรอบไหม
หวานนี่ตัวนี้มันหวานเบาเถ่านี่
อืม อืม
เจ้ล่างมับแล้วแล้วก็แล้วก็นอไล
เอา เอฟ ซี ถามอยู่ที่จากนครพนมเฮาเด้ใกล้เลยเด้
ใกล้แล้วมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เบาเถ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะ
ยี่สิบเจ็ดเลยเด้ ประมาณนี้บ่
ยี่สิบเก้า
ประมาณนี้เอาท่านผู้ชม
เก้าตอนเย็นนะคะ
หรือบ่แน่เดี๋ยวอาจจะ
อาจจะเป็น
อาจจะบอกให้เจลองโทรถามเพิ่น
ได้ได้ได้
หรือหยิบ จังรอดนะพี่น้องเนาะ
แต่ที่แน่ๆน่ะ
เจ้าเจ้าเลย
สามสิบถอย
สามสิบถอยอ่าก่อนวันที่สามสิบ
เนียน ก่อนวันที่สามสิบ
เออ
สวัสดีค่ะเจลอตเตอรี่สวัสดี
อ่าแม่หมู
ค่ะ
ตอนเย็นอู้จะมันย้อนงาม
สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่หมูเพิ่งมา
สัญลักษณ์ไม่ละเด้อเฮ็ดไม่แล้ว
เฮ็ดจังไหน
สวัสดีค่ะ
เบอร์
คือพ่อตอนน้อยๆเป็นนักเรียน
อ่า
บ่
ถอนไสบัวสวัสดีค่ะจังสิ
นึกว่าเป็นสิสวัสดีคือไม่ลอตเตอรี่
เจต้องให้เอิ้นว่าเจยังกว่าเจ
น่าแหละ
เจ
นาว่าเคยขาวจักเทีย
ขาวแสงมันส่องอยู่
เดี๋ยวให้เจมีเงินก่อนเจสิเขาอุดรอยู่ดอก
เป็นยัง
สิไปเฮ็ดนา
เฮ็ดหนาไหมวะเจ
อยู่ร้านพิธีกรพุ่นล่ะ
โอ้ยอย่าเฮ็ดหนาไม่ถอดหนานี่ไอ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าไอ้ นั่นแล้วมีแต่ผู้ว่าเจน่ารัก
กะเว้าไปม่วนใจสารวิปัญญาดอกบ่าวเฒ่าเอ้ยสิมาสุยสุยอยู่สิ
เออ เออ
มาทาถึงแล้วเนี่ย
เอาเจ๊เฮ็ดหยังกินมื้อนี่
เอานี่เด้ เจ๊สิซุปน้ำไหม
หน่อไม้งามงาม
กับปนปลาทูสันบ่าวเฒ่าว่าปนปลาทูให้กินแน่
ป่นปลา
พี่
เจ๊ว่าสัน
ทูปลาดคือสิ
น้องปัด อืม
แต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้ากันไว้เลยนี่แม่หมู
ป่นหลายแท้ ว่า
จักสิเข้มหรือจักสิแซ่บ
อ่า
มันมีสองอย่างของเจน่ะแซ่บกับเข้ม
แต่ว่าเบิ่งส่งมื้อนี้เป็นตาเป็นตานัวอยู่ บ่ต้องเข้มเด้อเจ
แซ่บอยู่ดอก
มื้อนั้นโอ้เต็มถ้วยเนาะ คุยเข้าไปคำแรกเฮ้อเจ
เออ
น้ำปลาหัวบ่สนอกมะ
เมื่อนั้นเลี้ยตนบ่าวเฒ่าอยู่แต่กะมันโล
อืม อืม
แต่มื้อนี้อร่อยแน่นอนตั้งใจเพราะว่ามาตะเว้นเด้
มื้อนี้เป็นวันพระพอดีเจจะจุดธูปจะรอว่า จะตรงกับนครพนมบ่
บ่
เออ
มื้อนี้สิจุดเนาะเออแม่นแม่น
วันพระวันพระเออ
สาธุบุญยังวะให้เพิ่นมาบอกมากล่าวเนี่ย
เออ นครพนมเจว่าก่อนวันที่สามสิบบ่ยี่แปดกับยี่สิบเก้าจังรอพี่น้อง
แมน แมน
แต่ว่ามื้อนี้เอาลงชุด บนของบ่าวเฒ่าก่อนพี่น้อง
มือนี้บ่
<laughs> แมนบ่าวเฒ่าลงให้ไปแล้ว
คำนวณป้านเดี๋ยวย่านเป็นตัวแทนปูเจ็ดแปดหาอยู่บ่าวเท่า
<laughs>
อ่าเจ็ดแปดโอ้
เออห้าเจ็ดแปดเพราะว่าคำนวณเป็นแมตพัดปูบอยู่น้ำนี่สงสัยเพิ่น
เอาเพิ่นก็
เอากะ
มา
ให้วีซ่า
วีซ่านะเจ
วีซ่าเด้
บ่าวเฒ่ามาเด้
อืม
มันมีสิทธิ์เด้
จ้ะ
อืม
จ้ะ
นี่ล่ะอาจจะเป็นปูเจ็ดแปดหาสอง
<laughs> เอาพี่น้อง
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ปู่
อ่ะ
ลูกศิษย์ปูแหม
เบิ้งไปเลยบ่าวเฒ่าเขียนมาให้แล้วพี่น้องนี่ละ อ่า มั่นใจได้ท่านผู้ชมเด้ออันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียว นะครับ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นตรงกับเลขมักบ่าวเฒ่าว่าพี่น้อง อันนี้ตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ เด่นบนศูนย์กับหนึ่งนะครับ
ไปเลย
เลขติด ใส่เต่าเลยจีเจ
อ่อนอ่อนดีปะ
อ่อนอยู่
เลขติดสี่ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียว เน้นตรงๆแต่ว่ากันกับตัวด้วยพี่น้องนะครับกันกับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหลักศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์หลักหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าตามสูตรนี้เด่นที่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อศูนย์จะเด่นกว่าหนึ่ง อ่าเอาขอว่างในเจ
อ๋อคือสิศูนย์เด่นกว่าหนึ่งบ่
ธรรมดานี่
หนึ่งนี่เนาะ
ถ้าหนึ่งนี่จะเป็นตัวมักเบาเท่าคือเก่าหนึ่งแต่ว่าตามสูตรเด่นศูนย์พี่น้อง
อืม
นะครับเด่นศูนย์
อ๋อค่ะท่านผู้ชม
มาล่างได้บ่มาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เพื่อมักเพื่อชอบน้ำบ่าวเถาเนาะค่ะ
อืม นะครับลงให้ เอฟ ซี แต่ว่างวดนี้เบ้าเทาว่ามั่นใจพี่น้องนะครับเนาะ
มันใจศูนย์มากแมันบ่
อ่ามั่นใจว่าศูนย์มา
หวยคือมันมีเหล็กมักเจแท้
มักตัวใดเลยเจ
ตัวไหนล่ะเจ้
แวบแวบแวบนี่แล้ว
โอ้เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
แวบนี่แล้ว
แต่ว่าเลข
ห้าศูนย์
เลขกับบ่ห่างกันเลขมาตรงกันเนาะเจเนาะ
เลขมาหลายสำนักที่จะพาเจเบื้องในเอ็นนั่นมาหลายสำนักอยู่
อืม
อืม
เก้าหนึ่งก็ตรงจากนครพนม
แมนเก้าศูนย์อีก
เก้าศูนย์ก็ตรงห้าศูนย์อีก
ห้าศูนย์อีก
บ่แม่นสี่ศูนย์พอมาเจ
เออแมนมันสี่ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เนาะแม่หมูเนาะแมน
มี มีสามศูนย์
แม่นค่ะ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
กับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งป้าด
ศูนย์เก้า ไอ้ ตรงนครพนมสี่คู่พี่น้อง
อืมสุดยอดเลย
แต่ว่าตามสูตรบ้าวเทาให้เน้นสี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ได้สูตรบนพี่น้อง
จ้า โอ้ยมากเลย
ผู้ ผู้ใดมีหลักลอยแม่นๆจับใส่
คำนวณใส่กันกับนครพนม
อืม
อืม
เจเลย
สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ ตรงของไผ่ ของแม่โมได้หนึ่งเจ็ดบ่
อันนั้นเด้กับของอัน คุณยายนครปฐมเด้
อืม อ๋อคุณยายนครปฐม
โอ้คุณยายนครปฐม
ทีหนึ่งนั่นเด้อืมเพิ่นโทรมาบอกนะเด้แต่ว่าของเพิ่นก็เป็นบนคือกันได้บ่าวเฒ่า
อืม เอาแคป อืม
ของเพิ่นเจ็ดหนึ่ง
โอ
สี่
สี่
้
หนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
อืม
แล้วก็หกหนึ่ง
อืมเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ ลงให้นี่แหละครับผม คิดว่าคำนวณดีแล้วงวดนี้
โอ้
<laughs> มั่นใจเลยล่ะ
มั่นใจ
แต่ว่าตัวเด่นนี่ผันบ่ตรงกับตัวมักนะครับบ่าวเฒ่ามักชุดนี้ มักเก่าหนึ่งแต่ว่าตามสูตรคือเด่นหลักศูนย์พี่น้อง
อืม
แต่ว่าเก่าหนึ่งนี่กะหกคู่นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับผม อ่า
อ๋อค่ะคุณผู้ชม
เอา
ป้าเจพักอีหยังจะมางามแท้น่ะ
เอาเจ๊ก็เลี้ยงไว้เป็นระเบียบเนาะ
หน่อไม้ไรพ
ป้าดเนาะ
เนาะไม่ไรนี่เจ้าท่านเลยเห็นดอกหนอกอันนี้แม่นบ่แม่
ี่น้อง
โอ้อยากกินเด้ออันหน่อไม้ไรมันไรดิ
หมูช่องเจ้า อืมเขาบ่ไล่ดอกก็สิไล่อันเอฟ
ป้าดดอกกระเจียว
ซี เขามาหา
กระเจียวบ้าน ก็กรอบ
กระเจียวบ้าน
กรอบหวานพี่น้องกินดีจะว่าได้
ไปเที่ยวบ้าน สิว่าว่างมาที่แรกบ่าวเฒ่าเพิ่นบ่ได้ลองซีมเนาะ
บ่ทันได้บ่
นี่บอก
เมื่อนั้น
ทันได้กิน
ดอกกระเจียว
เพิ่นละกินอุ้ยเจ้คือหวานเนี่ยติดใจเลยกินเท่เดียวกินกับตำบักหุ่
กินกับตำบักหุ่งมันนั่นแซ่บ
แต่ว่าแม่หมูบ่เคยกินจักเทียเสียบ่
ง แซ่บหอม
แต่ว่ากินแบบลวกอยู่แบบหนึ่ง
เป็นยาเย็นนี่ยาท้องนี่นี่
อืมเอาต้องลองแล้วมื้อนี้ต้องลองกับจีแล้ว
ลองลอง
อ่ะ
พักกินว่าเป็นก็ต้องกินเป็นอยู่กับเจ้
อืม
ผักหลายนะครับ
น่ะกินดี
เอฟ ซีเพิ่นก็ว่าให้กินผักหลายแหน่งดงดพวกหมูพวกนั้นพี่น้อง
พี่
ก็จะเป็นปลามื้อนี่
เป็นปลา
ปลาทู
เขาเขาบอกว่าเพิ่มไอโอดีนตัวเนี่ย
เจเอาหน่อไม้สมให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะนั่น
อุ้ยสิแม่นแซ่บ
หยิบมาในขวดไอ้ขาวงามงามหน่อไม้สมให้พ่อเมืองลาวพี่น้อง
อ่อนอ่อน
อืม
โอ้จะเป็นอ่อนเฮีย
บ่แม่นโฆษณาไปซื้อน้ำหยังก่ออยู่ไสก่อเบ้าเท่า
พ่อเมืองลาว
จะเป็นอ่อนเฮียอ่อนแห้ง
ฮะ
อยู่ซองดาวพุ่นน่ะ
อยู่ซองดาว
พ่อเพิ่นนี่
วาริชภูมิ
เออว่าเลียด
บอกรอว่าเจลอตเตอรี่แซ่บแห้ง
เออพ่อเพิ่นว่าอยู่เพิ่นจะให้อยู่เพิ่นว่าเฮ็ดเฮ็ดพอกิน เฮ็ดพอได้กินเพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแซ่บขาวของเพิ่นขาวจุนพูน
เนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแตละเทียเพิ่นเอาแจกชาวบ้านเพิ่นมาขอ
ฟังเจลอตเตอรี่ก็กินน้ำผสมอะไรเจ้าหมายความว่าปั้นปั้นและก็เอามากินโลดของเราน่ะต้มเลย
อืม
อืม
มันสิพอดีอำลำสมนัวเลย
อืม
โอ้
เอาพี่น้อง
คันแม่นเป็นร้านนี่สิโฆษณาให้เลย
เนาะ หน่อไม้ก็
ค่ะ
อันนี้หน่อไม้อู
ลงหมอแล้ว
ลงหมอแล้ว
ลงแล้วค่ะ
เมนูมันนี่คือ ซุปหน่อไม้กับ ป่นปลาทู
แมน
เอาขอบคุณเจลอตเตอรี่นะครับผมให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อ
โชคมานค่ะ
ชุดบนบ่าวเถามั่นใจนะครับศูนย์ติดศูนย์
อืม
สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์แต่ว่าหนึ่งผันไปมักเก้าหนึ่งแต่ว่าตามสูตรนี่เก้าศูนย์เด่น
โอ
อืม
้
เอาท่านผู้ชมให้โชคให้มาน
โชคมันมัน
พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อุ้ยสมพัก